I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สื่อตีข่าวลิเวอร์พูลยื่นทาบหลุยส์ ซัวเรซกับรังในช่วงซัมเมอร์นี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรากับกำลังยื่นข้อเสนอกับทางหลุยส์ ซัวเรซพิจารณาย้ายกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้เริ่มมีความชัดเจนและเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วนะครับสำหรับข่าวการเชื่อมโยงระหว่างหลุยส์ ซัวเรซกับลิเวอร์พูลเมื่อมีรายงานว่าในเวลานี้ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับทางสโมสรแอตเลติโกมาดริดเพื่อพิจารณาขอซื้อตัวหลุยส์ ซัวเรซกองหน้าในวัย 34 ปีมาร่วมทีมในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้หลังจากที่ตอนนี้หลุยส์ ซัวเรซกำลังก้าวเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับตราหมีแอตเลติโกมาดริด โดยทั้งสื่อรายงานนะครับเรื่องนี้ออกมานั่นก็คือ กัชโชดิเมกาโตสื่อชื่อดังในอิตาลีกำลังตามข่าวเรื่องของหลุยส์ ซัวเรซที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมดังในอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานและยูเวนตุสโดยทางสื่อดังรายนี้ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าในเวลานี้ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมชิงความได้เปรียบด้วยการยื่นข้อเสนอในการดึงตัวหลุยส์ ซัวเรซกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ทีมจากอิตาลีอาจจะต้องพลาดการคว้าตัวกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยมาร่วมทีมนั่นเพราะลิเวอร์พูลกำลังมีภาษีที่ดีกว่าในฐานะทีมต้นสังกัดเก่าของหลุยส์ ซัวเรส โดยฤดูกาลนี้นะครับหลุยส์ ซัวเรสยิงประตูไปแล้วถึง 19 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 26 นัดในทุกรายการและแม้ว่าตัวนักเตะจะทำผลงานได้ดีกับต้นสังกัดแอตเลติโกมาดริดแต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์กับหลุยส์ ซัวเรสและทางดิโก้ ซิโมเน่ ผู้จัดการทีมตรามีนั้นไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นักและบ่อยครั้งที่หลุยส์ ซัวเรสแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนเพราะไม่เห็นด้วยกับการทำทีมบางอย่างของทางด้านดิโก้ ซิโมเน่ที่ทางหลุยส์ ซัวเรสมองว่ามันมากจนเกินไป โดยล่าสุดทางด้านสื่ออย่าง The Process Crasto ก็ได้ออกมารายงานข่าวล่าสุดว่าณตอนนี้หลุยส์ ซัวเรสกำลังพิจารณาทีมที่เขาต้องการย้ายไปร่วมทีมด้วยในฤดูกาลหน้าอยู่ 2 ทีมด้วยกันนั่นก็คือลิเวอร์พูลต้นสังกัดเก่าของเขาและสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ทีมในศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาของเดวิดเบคแฮมแต่ถึงอย่างนั้นแล้วหลุยส์ ซัวเรสก็แสดงความตั้งใจอย่างชัดเจนว่าอยากจะย้ายกลับมาเล่นที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันหลังจากได้พูดคุยกับทางทีมงานของลิเวอร์พูลเพราะตัวเขานะฮะก็ยังคงต้องการลงเล่นในลีกระดับสูงสุดต่อไปอยู่และล่าสุดหลุยส์ ซัวเรสก็ออกมากล่าวชื่นชมว่าคิดถึงลิเวอร์พูลอยู่เสมอ และหลุยส์ ซัวเรสก็ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับว่าคิดถึงสโมสรลิเวอร์พูลอยู่เสมอดังนั้นหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีมากๆในการคว้าตัวหลุยส์ ซัวเรสกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งตามการรายงานจากสื่อทางฝั่งอิตาลีนะครับ ในส่วนของบอสของพวกเรานะครับก็ต้องลุ้นกันว่าบอสของเราจะนำหลุยส์ ซัวเรสกลับมาสู่ลิเวอร์พูลหรือไม่นะครับเพราะทางมันเปิดขึ้นแล้วนะฮะมันอยู่ที่ตัวบอสของเราแล้วล่ะครับว่าจะเอาหลุยส์ ซัวเรสกลับมาหรือไม่ เว็บดังเชื่อลิเวอร์พูลแซงคู่แข่งคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจบซีซั่น แม้ว่าเพิ่งจะตกรอบควอเตอร์ไฟนอลไปด้วยน้ำมือของเรอัลมาดริดในค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา แต่ออปต้าเว็บไซต์ที่รวบรวมสถิติของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เชื่อว่าลิเวอร์พูล จะสามารถทำแต้มแซงป้ายคว้าท็อปโฟร์ได้สำเร็จ ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค หงส์แดงนะครับเพิ่งเปิดสนามแอนฟิลด์ทำได้เพียงแค่เสมอกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไป 0-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลกที่ 2 ส่งผลให้พวกเขาตกรอบด้วยสกอร์รวม 3-1 ไปอย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ตามออปต้าก็ได้เปิดเผยในอีก 7 นัดที่เหลือของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นลิเวอร์พูลจะสามารถพลิกแซงเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเชลซีคว้าอันดับที่ 4 ได้สำเร็จ และจะกลับไปเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปถ้วยใบใหญ่สุดอีกครั้งในฤดูกาลหน้า โดยเว็บไซต์ดังกล่าวได้กล่าวถึงความเป็นไปได้ว่าหงส์แดงมีโอกาสมากถึง 59% ที่จะคว้าอันดับที่ 4 ในขณะที่ทีมขุนค้อนและสิงโตน้ำเงินครามมีโอกาสอยู่ที่ 34.9 และ 43.6% เมื่อดูจากคู่แข่งที่ทั้ง 3 ทีมต้องเจอกันหลังจากนี้จนนัดสุดท้าย โดยนะครับเมื่อคำนวณออกมาเป็นคะแนนแล้วทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะทำได้ถึง 67 คะแนน ซึ่งจะเท่ากับเลสเตอร์ซิตี้ที่ได้อันดับที่ 3 แต่ประตูได้เสียดีกว่า ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเชลซีจะได้อันดับที่ 5 และอันดับที่ 6 โดยมี 66 คะแนนเท่ากันตามลำดับ โดยปัจจุบันลิเวอร์พูลนะครับรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยลงเล่นไป 31 นัดมี 52 คะแนน ซึ่งตามหลัง The Hammer และทีมของโทมัส ทูเคิลรั้งอันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 โดยมี 55 และ 54 คะแนนตามลำดับนะฮะ ซีดานปัดคำถามของนักข่าว เรื่องที่ว่า JK เก่งพอคุมทีมเรอัลมาดริดหรือไม่ ซินเนดินซีดานนะครับนายใหญ่ของเรอัลมาดริดปฏิเสธที่จะตอบคำถามนักข่าว ที่ยิงคำถามวัดใจเขาว่าเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ลิเวอร์พูลเก่งพอที่จะคุมทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแทนที่เขาหรือไม่ แม้ว่าจะเพิ่งนำเรอัลมาดริดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 3-1 ด้วยสกอร์รวมนะครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่อนาคตของซีดานกับทีมราชันชุดขาวก็ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนักข่าวก็แสบไม่น้อยนะครับเมื่อไปยิงคำถามใส่ซินเนดินซีดานว่าถ้าหากเจอเก้นคล็อปมาคุมทีมเรอัลมาดริดแทนที่ตัวเขานั้นจะเป็นยังไงงานนี้เล่นเอาซีดานไม่ปลื้มเท่าไหร่แต่ก็ยังอุตส่าห์มีมารยาทตอบกลับไป เจอเก้นคล็อปเป็นโค้ชที่ดีสำหรับเรอัลมาดริดหรือไม่ล่ะผมไม่รู้นะสิซีดานตอบและเวลานี้ผมเป็นโค้ชของเรอัลมาดริดอยู่และเจอเก้นคล็อปก็เป็นแบบเดียวกันที่ลิเวอร์พูล หงแดงเอาไหมชาลเก้ขอแล้วยังไงซัมเมอร์นี้ก็จะขายโอซันคาบัก ชาลเก้04นะครับทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าสโมสรจะขายโอซันคาบักกองหลังดีกรีทีมชาติตุรกีออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน คาบักในเวลานี้อยู่กับลิเวอร์พูลแบบสัญญายืมตัวนั้นนะครับซึ่งมีออปชั่นในการย้ายทีมได้อย่างถาวรหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งออปชั่นนี้นะฮะจะต้องตัดสินใจในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ซึ่งล่าสุดนะครับฟุตบอลทรานสเฟอร์ก็ได้ออกมาระบุว่าหากทีมหงแดงไม่ต้องการใช้ออปชั่นซื้อขาดทางชาลเก้ก็จะหาทีมอื่นที่สนใจในตัวโอซันคาบักต่อไปเพราะทางบอร์ดบริหารได้ตัดสินใจแล้วว่าจะขายกองหลังรายนี้เพื่อนำเงินมาหมุนเวียนในการสร้างทีมต่อไป สำหรับคาบักนะครับปัจจุบันเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วถึง 11 นัดในทุกรายการฤดูกาลนี้โดยกลายเป็นกองหลังคู่หูของนัทฟิลิป ที่ถูกดันขึ้นมาเป็นเซนเตอร์ตัวหลักของทีมพร้อมกันในฤดูกาลที่มีบรรดาเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลคนสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บหนักทั้งหมดนะครับ ก็ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะฮะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรสำหรับโอซันคาบักกับลิเวอร์พูลนะครับส่วนแฟนบอลล่ะครับยังอยากจะได้อยู่ไหมนะฮะสำหรับโอซันคาบักหรือไปเอาคนอื่นนะฮะเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์เช่นเคย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 16 เมษายนนะครับในส่วนของข่าวลุยส์ ซัวเรซนะครับถ้าหากเป็นไปได้ก็อยากจะให้ย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลจริงๆนะครับก็อยากให้ตัวของลุยส์ ซัวเรซแขวนสตั๊ดกับลิเวอร์พูลไปเลยนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวและแฟนบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยอย่างสุภาพ